ตัสสะภะคะวะโต
หนูอยากจำเป็นผีอ่ะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แม่หนูอยากจำหันหน้าผีอ่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง
โอเกตะกุนัง
อาสาวัคยาวหังโหตุ
หาอาหารโหตุ
ข้าวข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว
พ่อขอลาหน่อยไว้ยอดแต่ง
ยกเหนือหัวตั้งจิตจำนงตักบาตรพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ที่ต้องตักบาตรพระสงฆ์ตรง พานขอเราองแก้วขอเรามา
ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันภาษีอานในอนาคตการใกล้นี้เทอญอธิษฐานจิต
สาในมุติไปเถิดสาธุ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ถึง
บุญกุศลแผ่ไป โอนิมนต์เนี่ยค่ะ
มนค่ะ
ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ค่ะลูกหลาน ร่วมโมทนาสาธุนำกันเด้อค่ะทำบุญใส่บาตร สาธุ อ่ะกรวดน้ำลูก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติรโส
นิมนต์นะลูก
ยถา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏคันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุขอให้โยมและครอบครัวโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอย่าได้ก้างกายเข้ามาใกล้สาธุสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะสาธุ
สาธุครับลูก มาแม่เอาน้ำไปก่อนค่ะ อธิษฐานบุญก่อน เออ แม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยานบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านได้รับผลบุญและร่วมโมทนาในส่วนบุญ สาธุบุญสำเร็จแล้วค่ะ